สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ พี่จุ๋มก็จะมาแนะนำถึง วัตถุดิบที่จะมาทำให้ผ้าหอมกันนะคะ ตัวแรกที่เราจะมาแนะนำให้รู้จักกันคือใบเตยนะคะ ใบเตยเนี่ยเราใช้เตยเตยหอมเนาะ เตยใบเล็กๆนะ อย่าใช้ใบใหญ่ เพราะใบใหญ่เนี่ยกลิ่นเขาจะให้ให้อารมณ์ให้กลิ่นที่มันแตกต่างจากเตยใบเล็กเตยหอมอะเนาะ อันนั้นน่ะเอาไว้ทำน้ำซุปทำน้ำต้มทำอาหารอะไรพวกนี้ค่ะจะเหมาะกว่า แต่ถ้าเกิดว่าในสำหรับการทำเครื่องหอมการทำ อบร่ำอะไรพวกนี้ เราจะใช้เตยใบเล็กเนาะ ต่อไปก็คือใบเนียมค่ะ ใบเนียมหน้าตาเป็นอย่างนี้ หลายๆคนบอกว่าเขาจะคล้ายๆกับใบสาบหูเสือ แต่ในความรู้สึกพี่จุ๋มพี่จุ๋มรู้สึกว่ามันเหมือนวัชพืชอะ <laughs> เหมือนวัชพืชหรือมันเหมือนใบใบชบา แต่ว่ารอยหยักเขาอะเอ่อไม่ไม่ใหญ่เท่าใบชบาเท่านั้นเองใบรอยหยักเขาจะ เล็กนิดเดียวเห็นไหมคะอ่าอันเนี้ยใบเนี้ย ถ้าเพื่อนๆไม่สะดวกที่จะหาเนี่ยเราไม่ใช้ก็ได้นะคะใบนี้แต่เตยเนี่ยต้องมีนะส่วนต่อไปก็คือ ชะลูด เราจะใช้กิ่งชะลูดนะคะแล้วก็มาทุบ อันเนี้ยคือชะลูดที่พี่จุ๋มบอกคราวที่แล้วเนี่ยรากเขาเริ่มเดินแล้วเห็นไหมคะเนี่ยรากเขาเริ่มเดินแล้วเดี๋ยวสักพักพี่จุ๋มก็จะลงดินได้แล้วตอนนี้รากเขายังไม่เยอะเราจะใช้ส่วนของกิ่งก้านนะคะแล้วก็จะใช้สดก็ได้หรือจะตากแห้งก็ได้ถ้ากิ่งเขาเยอะๆก็มาตากแห้งได้นะคะแต่ถ้าใช้สดก็จะดีกว่าและอีกตัวหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือลูกซัด ลูกซัดเจ้าพืชตระกูลถั่วเนี่ยค่ะที่จะขาดไม่ได้เลยนะคะจะต้องมีนะคะเพราะฉะนั้นสามตัวที่จะต้องมีเลยนะคะก็คือลูกซัด ชะลูดเตยต้องมีแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนสะดวกหาเนียมใส่เนียมเข้าไปด้วยก็จะดีมากเลยถ้า คิดว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์แล้วก็แชร์เพื่อนด้วยนะคะในคลิปต่อไปพี่จุ๋มจะมาสาธิตการต้มว่าต้มยังไงไม่ยากค่ะไม่ยากแต่เดี๋ยวจะทำเป็น guideline ให้ดูนะคะเผื่อยังนึกภาพกันไม่ออกนะคะแล้วเจอกันค่ะในคลิปต่อไปค่ะ